ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นพระเมืองกาญจน์นะฮะปีไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆปี54นะครับแต่สวยมากองค์นี้แกะรายละเอียดสวยงามคมชัดตึงเปี้ยนะครับ ปี54นะเป็น พระของวัดสี่แยกเจริญพรนะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆ สวยลึกคมชัดประมาณไหนนะครับ เรามาลงกล้องกันเห็นไหมโดยภาพรวมเนี่ยเราหยิบขึ้นมาแล้วเพื่อน เห็นไหมครับผิวเขาจะตึงชัดมากนะตัวหนังสือจะขึ้นเป็นแท่งแล้วเพื่อนๆดูที่สำคัญนะครับ พระมีโค้ดนะเพื่อนๆพระมีโค้ดคือมีโค้ดเนี่ยเราโอ้โหเราเดี๋ยวเราซ่องเลยถ้าเป็นโค้ดตอกนี่โอกาสแท้สูงมากนะมีส่วนกินเนื้อมีเส้นเสี้ยนในโค้ดอะไรประมาณเนี้ยเราก็ดูประมาณนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราดูพลิกหน้าพลิกหลังดูเห็นไหม หลังนี้ก็ตึงชัดดีเหมือนกันเห็นไหมครับ คือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไงเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีระเบียบเรียบร้อยผิวตึงคมชัดเนี่ยโอกาสแท้สูงแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะโหสวยมากเลยเดี๋ยวเพื่อนดูดิ ผิวลุ้งๆเลยนะครับ ก่อนอื่นมีโค้ดเราดูโค้ดก่อนเลย เห็นไหมเพื่อนๆเป็นโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดตอก เห็นไหมครับก็จะมีส่วนลึกกินเนื้อเห็นไหมเราพลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับจะมีส่วนคมๆอยู่นะ เนี่ยนะครับโค้ดตอกนะสไตล์นี้เลยเพื่อนสไตล์นี้นะ นี่นะครับจะมีส่วนกินเนื้อคมๆลึกๆอยู่อ่ะฮะ โอเคเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วดูการแกะรายละเอียดสวยงามนะครับ โอ้โหดูผิวดิเพื่อนเห็นไหม ความตึงความลึกความชัดผิวแบบนี้ วันนะแบบนี้โอกาสแท้สูงเลยนะครับ ตัวหนังสือขึ้นเป็นแท่งเลยนะเห็นไหมเจริญพรนะครับ ก็โอเคเลยเพื่อนสำหรับองค์นี้นะครับเห็นไหม ลึกคมชัดผิวตึงเปี้ยนะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆคือผิวตึงชัดนะแล้วเราส่องเข้าไปเนี่ยเป็นโค้ดตอกและโอกาสแท้ก็สูงมากๆแล้วนะครับเราก็พลิกหลังดูหน่อยเพื่อนๆพลิกหลังดูหน่อยนะครับ หลังเห็นไหม พระพุทธมงคลประสิทธิโชคเจริญพรนะครับ ปี54นะเพื่อนๆเห็นไหมครับพระเนี่ยเขาจะมีพิธีจัดสร้างที่ชัดเจนก็คือเป็นพิธีที่ระลึกนะครับงานหล่อพระประธานนะครับ17 พฤษภาคมนะปี54วัดใหม่เจริญพรนะครับ สวยงามนะสวยงามมากองค์นี้ เห็นไหมครับก็จะมีเอกลักษณ์นะครับคือ แยกส่วนกันนะระหว่างส่วนผิวเนื้อเหรียญกับ ส่วนขององค์พระเห็นไหมครับคือจะมีการแยกส่วนกันอยู่เห็นไหม คือชัดเจนเลยว่ามีการแยกส่วนกันนะครับดูนะเพื่อนดูเห็นไหมครับ เขาจะมีรอยประกบรอยต่อกันอยู่เห็นไหมครับเป็นรูปองค์พระเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับ ก็มีสไตล์นะครับก็ เอามาต่อกันใช่ไหม องค์พระเอามาต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้ ด้านหน้ายกตัวนูนสูงขึ้น สวยงามมากครับ ก็โอเคเลยนะเพื่อนๆสำหรับองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเพิ่งสร้างมาปี54นี้เองนะเพื่อนๆก็กี่ปีเองอะ ก็ประมาณ 7-8 ปีนะเพื่อนๆไม่ลึกเท่าไหร่แต่ก็ศึกษาได้นะครับ สวยงามด้วยองค์นี้ มันก็ดูดีเลยเห็นไหมลึกคมชัดตัวหนังสือเด้งๆเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะ โอ้โห คืออย่างเงี้ยยังหนังสือจมนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อเราพลิกดีๆเราจะปรากฏตัวหนังสือที่ลอยขึ้นนะครับเป็นสามมิตินะเห็นไหมอย่างเงี้ยเราพลิกอย่างเงี้ยคือจมนะ โอ้แล้วเราดูบางทีเนี่ยเหมือนตัวหนังสือจะลอยขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆเราส่องไปเนี่ย เห็นไหมโอ้โหเหมือนเด้งขึ้นมา มีเอกลักษณ์มีสไตล์สวยงามมากแล้วนี่เห็นไหมครับ หนังสือจมกลายเป็นหนังสือลอยได้นะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เราพลิกดีๆดูบางมุมเนี่ยกลายเป็นตัวหนังสือลอยขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็สวยงามมากนะองค์นี้ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครมีประสบการณ์ก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะเพื่อนๆครับเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่มีเจตนานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ